ที่พึ่งพิงของชาวบ้านในยามที่ว่างเว้นจากเลือกสวนไร่นาของผู้คนในสมัยก่อนก็คือวัดวาอารามนั่นเอง ที่เป็นทั้งสถานที่ทำบุญและที่พักผ่อนและที่จับกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าหรือแม้แต่ผู้ปกครองในท้องถิ่นนั้นๆรวมทั้งยังเป็นสนามเด็กเล่นให้กับเด็กๆในสมัยก่อนได้วิ่งเล่นกันด้วย ไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรต่างๆก็ล้วนแต่พากันเข้าไปอยู่ในวัดแทบทั้งสิ้น ก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้คนในสมัยก่อนจะมีความผูกพันยึดติดอยู่กับวัดไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กและผู้ใหญ่ สมัยเด็กๆตาเช้าแกก็เป็นหนึ่งในจำนวนเด็กเหล่านั้นที่อยู่ตามบ้านนอกคอกนาอีกหลายๆคน ที่ช่วงเวลาพักเที่ยงจากการเล่าเรียนที่อยู่โรงเรียนติดกับวัดก็มักจะชอบตามเพื่อนๆที่เป็นเด็กวัด ที่มีความสนิทสนมกันเข้าไปกินข้าววัดอยู่บ่อยๆแม้ว่าช่วงเวลาปิดเทอมหรือว่าโรงเรียนปิดเสาร์อาทิตย์ก็ยังเข้าไปคุกคีอยู่แต่กับวัดเรื่องนอนค้างคืนอยู่ที่วัดก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของเด็กๆผู้ชายในสมัยนั้นจะมีบ้างที่ไปช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนาซึ่งในวัดประจำหมู่บ้านของแกนั้นก็มีหลวงตาแก่ๆจำวัดอยู่เพียงแค่รูปเดียวเท่านั้นแต่ว่าหลวงตาท่านเป็นที่เลื่อมใสของชาวบ้านมากไม่เว้นแม้กระทั่งชาวบ้านที่อยู่หมู่บ้านละแวกใกล้ๆกันด้วยเพราะว่าท่านเป็นพระที่ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ทุกๆวันและทุกๆเวลาที่นอกเหนือจากเวลาจำวัดและเวลาที่พบปะเทศนาสั่งสอนชาวบ้านก็จะเห็นท่านนั่งเพ่งอยู่แต่กับเปลวเทียนทั้งวันทั้งคืนตั้งแต่สมัยที่ท่านเป็นพระหนุ่มเข้ามาอยู่จำวัดใหม่ๆจนชาวบ้านเรียกขานกันติดปากว่าหลวงตาไฟเพราะว่าท่านฝึกเพ่งกสิณไฟอยู่ตลอดเวลานั่นเอง แรกเริ่มเดิมทีวัดแห่งนั้นเป็นวัดโบราณ ที่ปล่อยรกร้างมาเนิ่นนานแล้วก่อนที่จะเริ่มมีพระเข้ามาอยู่ซึ่งหลวงตาก็เป็นพระรูปที่สามเข้าไปแล้วก่อนที่จะมีหมู่บ้านเกิดขึ้นมาในภายหลังตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์รูปทรงงามสง่าอยู่ในโบสถ์ร้างนั่นด้วยซึ่งเป็นโบสถ์ร้างที่ยังอยู่ในสภาพดีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ได้รับการสักการะจากชาวบ้านและผู้คนทั่วไปไม่เคยขาดซึ่งจากการที่มีผู้คนและชาวบ้านเข้าไปสักการะไม่เคยขาดนั้นที่ด้านหน้าขององค์พระพุทธรูปก็เลยมีตู้รับบริจาควางอยู่ด้วย ทรัพย์สินเงินทองจากผู้ที่มีจิตศรัทธาที่ได้นำมาบริจาคเพื่อจะได้นำไปทำนุบำรุงบูรณะปฏิสังขรณ์จนมีศาสนสถานหลายๆอย่างเกิดขึ้นมาในภายหลังดูดีกว่าสภาพเก่าแก่ที่ปล่อยรกร้างมาเนิ่นนานองค์พระพุทธรูปยิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้คนก็ยิ่งมากันมากหน้าหลายตา ทรัพย์สินเงินทองของมีค่าก็ได้รับบริจาคมามากมายเช่นกัน ผู้คนในสมัยก่อนเกรงกลัวเรื่องบาปบุญคุณโทษกันมากก็เลยไม่มีใครกลัวว่าทรัพย์สินของมีค่าเหล่านั้นจะถูกขโมยหรือว่าลักขโมยเอาไปเป็นของตนเองแต่ก็ยังพอมีบ้างกับผู้คนที่มีความละโมบโลภมากคนพวกนั้นไม่รู้จักบาปกรรมไม่รู้จักพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าแต่ก็มีเพียงแค่บางคนบางกลุ่มเท่านั้น โดยเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นมาจากโจรกลุ่มหนึ่งที่มันได้รู้เรื่องราวของทรัพย์สินของมีค่าที่มีผู้คนและชาวบ้านที่มีจิตศรัทธานำเอามาบริจาคไว้ให้กับวัดหรือไม่มันก็อาจจะมาเห็นด้วยตาของพวกมันเองเข้าก็เลยเกิดมีความคิดที่อยากจะได้เอาของมีค่าเหล่านั้นไปเป็นของตัวเอง ก็เลยเกิดเป็นเรื่องนี้ขึ้นมาในที่สุดในช่วงกลางดึกของค่ำคืนหนึ่งเป็นช่วงเวลาทำนาของชาวบ้านที่ช่วงเวลานั้นชาวบ้านไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาวัดมาวากันมากนักเพราะว่าเป็นช่วงเวลาปกติของทุกๆปี จะมีก็แต่พวกเด็กๆที่เข้ามาวิ่งเล่นหรือมากินข้าววัดซึ่งแต่เช้าแกก็อยู่ในกลุ่มของเด็กเหล่านั้นซึ่งเมื่อพ่อแม่ยุ่งยากกับการทำไร่ทำนาก็เลยได้มาอาศัยนอนอยู่กับเพื่อนที่เป็นเด็กวัดอีกสองคนจะได้ไปช่วยพ่อแม่ของตนเองบ้างก็เพียงแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นในค่ำคืนนั้น หลังจากที่หลวงตาได้พาสวดมนต์ไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้แยกย้ายไปนอนกับเพื่อนที่เป็นเด็กวัดอีกสองคนที่กุฏิเก่าอีกหลังที่อยู่ใกล้ๆกันกับกุฏิของหลวงตาถัดออกไปจากศาลาและโบสถ์เก่าเพียงแค่ห้าสิบกว่าเมตรเท่านั้น เมื่อพากันเข้านอนก็หลับสนิทไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเพราะไม่ต้องคิดมากตามประสาเด็กๆจนมารู้สึกตัวอีกทีก็ดึกโขมากเข้าไปแล้วจำไม่ได้ว่าเป็นช่วงเวลาไหน มีเสียงร้องเอะอะโวยวายกันดังขึ้น มีคนบางคนที่ร้องโวยวายและวิ่งเลยผ่านไปหลังกุฏิ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ร้องลั่นสั่งการกันวุ่น เหมือนกับว่าร้องสั่งให้สู้กับอะไรสักอย่างแต่เมื่อได้ยินเสียงร้องคำรามดังลั่นขึ้น จึงได้รู้ว่ามีเสืออยู่กับคนกลุ่มนั้นด้วย ด้วยความอยากรู้อยากเห็นตามประสาเด็กๆว่าเสือนั่นมันมาจากไหนและคนพวกนั้นมาทำอะไรตาเช้ากับเพื่อนเด็กวัดอีกสองคนก็เลยพากันแอบย่องลงจากกุฏิเพื่อที่จะเข้าไปดูจุดที่มีเสียงเกิดขึ้นใกล้กับโบสถ์ร้างเมื่อแอบย่องเข้าไปใกล้สายตาก็มองเห็นผู้คนสี่ห้าคนกำลังถือมีดถือดาบล้อมเสือตัวหนึ่งเอาไว้ โดยที่เสือก็ไม่มีทีท่าว่าจะทำร้ายผู้คนเหล่านั้น เพียงแต่แค่ร้องคำรามลั่นด้วยเสียงอันทรงพลังแบบแปลกๆที่ทำเอาแก้วหูแทบแตกเพื่อข่มขู่เพียงให้คนพวกนั้นกลัวแต่ผู้คนสี่ห้าคนที่ถือมีดถือดาบกับพุ่งกระโจนเข้าใส่ทิ่มแทงกันแบบไม่ยั้งมือ แต่ก็ไม่เห็นว่าคมมีดหรือคมดาบจะทำอะไรเนื้อหนังของเสือตัวนั้นได้เลยแม้แต่น้อยและดูเหมือนกับว่าเสือลายพาดก้อนนั่นจะไม่มีทีท่าว่าอยากจะทำร้ายคนพวกนั้นมากนัก เพียงแต่เดินหันไปหันมา ปล่อยให้ผู้คนเหล่านั้นทิ่มแทง เมื่อเห็นว่าเสือไม่สู้ ผู้คนเหล่านั้นก็ยิ่งพากันคึกคะนองไล่แทงไล่ฟันไม่หยุดแม้ว่าจะไม่ระคายผิวหนังแต่ก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรกันบ้างเลยคงจะเพียงแค่อยากจะไล่ให้เสือนั้นไปพ้นๆเท่านั้น เมื่อสังเกตดูที่พื้นก็เหมือนกับจะเห็นว่ามีข้าวของมีค่าที่หล่นเกลื่อนกระจัดกระจายอยู่ตามพื้นด้วยก็เลยทำให้ตาเช้ากับเพื่อนเด็กวัดอีกสองคนเข้าใจว่าคนพวกนั้นคงจะเป็นพวกหัวขโมยหรือไม่ก็โจร ที่เข้ามาลักเอาข้าวของของวัดแต่ก็ไม่รู้ว่าเสือตัวนั้นมาจากไหน ผ่านไปพักใหญ่ๆก็ดูเหมือนว่าผู้คนสี่ห้าคนนั่นจะเริ่มเหนื่อยล้าแต่ก็ไม่ยอมหยุดง่ายๆจนเสือลายพาดกรนั่นก็เริ่มจะหมดความอดทนสุดท้ายก็เลยต้องพุ่งกระโจนเข้าใส่พวกคนเหล่านั้นแต่ไม่ได้พุ่งเข้าไปกัดขย่ำเพียงแต่ใช้อุ้งเท้ากวัดแกว่งตบซ้ายตบขวาจนผู้คนเหล่านั้นกระเด็นไปคนละทิศละทางด้วยพละกำลังอันมหาศาล เมื่อเห็นท่าว่าเสือลายพาดกรนั่นจะเอาจริงและพวกตนนั้นเริ่มจะอ่อนล้าหมดเรี่ยวหมดแรงต่างก็พากันถอยหลังกรูดบางคนก็วิ่งหนีเอาตัวรอดไปก่อน จนสุดท้ายก็ลนลานกลัวตายวิ่งหนีหายกันไปหมดทิ้งทรัพย์สินของมีค่ากระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นเมื่อเหลือกันเพียงแค่เสือลายพาดกรตัวนั้นกับเด็กวัดเพียงแค่สามคนที่ยืนขาสั่นโดยความกลัวแอบอยู่ใกล้ๆนั้น จู่ๆสิ่งที่เด็กทั้งสามคนไม่คาดคิดก็คือร่างของเสือลายพาดกรนั่น ได้เปลี่ยนร่างจากเสือไปเป็นหลวงตาไฟ ไปต่อหน้าต่อตาโดยที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเห็นหลวงตาท่านเดินเก็บเอาข้าวของมีค่าที่ตกหล่นอยู่เต็มพื้นทั้งหอบทั้งถือเอาไว้จนเต็มมือก็ยังเก็บไม่หมด สุดท้ายท่านก็หันมามองที่เด็กทั้งสามคนที่แอบซุ่มดูอยู่สายตาทำเอาตาเช้ากับเพื่อนเด็กวัดอีกสองคนถึงกับตกใจหน้าถอดสี ก่อนที่หลวงตาท่านจะพูดเอ่ยขึ้นมาว่าเอา ออกมาช่วยกันสิแอบดูอยู่ทำไมเล่า จนเด็กทั้งสามนั้น ต้องเดินออกมาแบบกลัวๆกล้าๆ แต่หลวงตาท่านก็บอกว่าไม่ต้องกลัวนี่หลวงตาเอง ไอ้คนพวกนั้นมันจะมาขโมยเอาทรัพย์สินในโบสถ์หลวงตาเห็นเข้าก็เลยออกมาขวางมันไว้ ไม่ได้คิดจะทำร้ายอะไรพวกมันให้เกิดอาการบาดเจ็บใดๆเลยเพียงแต่จะทำให้มันตกใจและหนีไปเองเท่านั้นเมื่อได้ฟังหลวงตาพูดก็ช่วยกันเก็บเอาข้าวของไปเก็บไว้ในโบสถ์จนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มานั่งฟังหลวงตาเล่าเรื่องราวอะไรหลายๆเรื่องให้ฟัง ทั้งเรื่องของการฝึกจิตภาวนาด้วยวิธีการต่างๆที่มีอยู่หลายแบบหลายอย่างด้วยกันตามแต่ใครจะถนัดและตนเองจะสามารถฝึกฝนได้เป็นอย่างดี สำหรับตัวของหลวงตาเองนั้นท่านมีความถนัดในเรื่องของการเพ่งเปลวไฟกสิณ ก็เลยมักจะเห็นท่านนั่งเพ่งเปลวเทียนอยู่ตลอดเวลา ที่เห็นว่าท่านสามารถแปลงร่างเป็นเสือสมิงได้ ก็เกิดมาจากพลังสมาธิของกสิณไฟนั่นเอง ไม่ใช่ว่าจะแปลงเป็นแค่เสือได้เท่านั้นด้วยพลังสมาธิที่แก่กล้าสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ตามแต่ใจปรารถนา แต่ต้องทำในสิ่งที่ถูกที่ควรเท่านั้น จึงจะเป็นการไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนให้สมกับเป็นผู้ที่ฝึกปฏิบัติเป็นผู้ที่ทรงศีลทรงปัญญา เด็กสามคนนั่งฟังหลวงตาพูดไปเรื่อย จำได้บ้างไม่ได้บ้างตามภาษาเด็ก แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปพากันเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ ทั้งสามก็ยังคงจำคำบอกเล่าและสอนสั่งของหลวงตาไม่เคยลืมเลือนจนเมื่อมีอายุมากขึ้น แม้ว่าจะไม่ได้บวชเป็นพระแต่ก็เข้าวัดเข้าวาอยู่ตลอดเวลาและอยู่มานานจนได้นำเอาเรื่องราวเหล่านี้ มาเล่าสู่กันฟัง ที่วัดร้างแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างไกลออกไปจากแหล่งชุมชนพอสมควร และมีผืนป่าและเขาเป็นฉากหลังอยู่ทางด้านหลังวัด ทำให้ดูอึมครึมน่ากลัวแต่ว่าสงบเงียบ เป็นวัดที่เคยผ่านเรื่องราวในอดีตมาอย่างมากมายทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายๆที่บางเรื่องผู้คนในแถบนั้นยังจดจำ และเล่าสืบต่อๆกันมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ซึ่งก็มักจะเป็นเรื่องราวร้ายๆเสียมากกว่าเรื่องดีๆอย่างกับเรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ บางครั้งบางคราวก็เคยมีพระเข้าไปพำนักอาศัยอยู่บ้างเพราะว่าวัดร้างจะมีความสงบเงียบเหมาะกับการปฏิบัติฝึกภาวนาสมาธิเป็นอย่างมาก พระธุดงค์ที่เข้ามาอยู่จำวัดในครานั้น ไม่มีใครรู้ว่าท่านธุดงค์มาจากที่ไหนอย่างไร แต่ว่าท่านดูนิ่งๆสงบไม่ค่อยพูดจาเป็นที่น่าเลื่อมใสยิ่งนัก ช่วงแรกๆก็ยังไม่ค่อยได้มีชาวบ้านเข้าไปรบกวนกันมากนัก เพราะต่างก็รู้กันดีว่าพระธุดงค์นั้นชอบความสงบ ไม่เหมือนกับพระทั่วๆไป แต่โดยความที่สมัยก่อนไม่ค่อยจะมีวัดวาอารามตามหมู่บ้านกันมากนัก พระสงฆ์องค์เจ้าก็นานๆจะได้พบเจอกันสักครั้งหนึ่ง ก็เลยมีโอกาสให้ชาวบ้านได้เข้าไปฟังเทศน์ฟังธรรมกันมากขึ้น โดยที่พระรูปนั้นท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรว่าจะเป็นการรบกวนหรือไม่ ปกติเส้นที่อยู่หน้าวัดร้างนั่น จะเป็นทางที่ไปมาหาสู่ระหว่างหมู่บ้าน และพวกพ่อค้าเล่ก็มักจะแวะเวียนกันไปพักค้างแรมอยู่ในวัดร้างเป็นประจำแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว ยิ่งเมื่อมีพระเข้าไปจำวัดอยู่ก็ยิ่งมีความรู้สึกว่าปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพราะแม้แต่พระท่านก็ยังอยู่รูปเดียวได้คงจะไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นเป็นแน่ จนต่อมาชาวบ้านและพ่อค้าเล่บางส่วนก็ช่วยกันสร้างกุฏิขึ้นมาใหม่และซ่อมแซมหลังเก่าๆที่มีมาก่อนหน้านั้น ให้อยู่อาศัยได้อย่างมิดชิดโดยการมีหน้าต่างประตูเพื่อกันงูเงี้ยวเขี้ยวขอหรือบ่อสัตว์แมลงมีพิษ และเผื่อว่าต่อไปในภายภาคหน้าจะมีพระเข้ามาจำวัดกันมากขึ้น ก็เลยได้มีกุฏิที่มีสภาพดีอยู่สามหลัง ให้หลวงพ่อพระธุดงค์ท่านได้พักอาศัยประจำหลังหนึ่งอยู่ทางด้านหลังโบสถ์เก่าเพราะว่าเงียบสงบมากกว่าด้านหน้าที่เป็นเส้นทางสัญจร อีกสองหลังนั้นอยู่ทางด้านหน้าวัด ก็จะมีญาติโยมแวะเวียนกันเข้ามาปฏิบัติธรรมและอาศัยหลับนอนกันบ้าง หรือบางคราวก็จะเป็นพวกพ่อค้าเล่แวะเวียนกันมาพักบ้าง หลวงพ่อรูปนั้นท่านอยู่จำพรรษาที่วัดร้างอยู่สองพรรษา ท่านก็ลากลับวัดเดิมของท่านซึ่งท่านก็ไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ใด ไม่ถึงเดือนก็มีพระรูปใหม่แวะเวียนเข้ามา ชาวบ้านก็เลยนิมนต์ให้หลวงพ่อรูปนั้น อยู่จำพรรษาเสียที่วัดเป็นการถาวรเพื่อจะได้ทำนุบำรุงวัดให้เจริญยิ่งๆขึ้นไปมากกว่าเก่า และเป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในละแวกนั้นหรือว่าใกล้ๆเคียงกันนั่น หลวงพ่อท่านนั้นก็อยู่จำวัดเรื่อยมาจนเกือบปี ก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น ซึ่งอันที่จริงก็เกิดขึ้นมาแล้วหลังจากที่หลวงพ่อมาอยู่ได้ไม่นาน ในช่วงกลางดึกๆของทุกๆคืน ที่มีชาวบ้านหรือว่าพวกพ่อค้าเล่เข้ามาพักที่กุฏิหน้าวัด ก็มีเหตุการณ์แปลกๆคือมีเสียงร้องคำรามดังลั่นออกมาต่างก็คิดกันว่าเป็นสิ่งที่เกิดจากปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อหรือเกิดจากอิทธิฤทธิ์ของท่านก็เลยไม่มีใครหวาดกลัวหรือว่าหวั่นเกรงอะไร แต่ช่วงหลังๆมาเริ่มมีชาวบ้านหายตัวไปอย่างลึกลับ รวมทั้งพ่อค้าเล่ ที่ทิ้งเกวียนและทรัพย์สินเอาไว้แล้วก็ไม่มีใครได้พบเห็นอีก ส่วนมากจะเกิดกับคนที่มาพักเพียงคนเดียวหรือไม่ก็สองคน เมื่อมีชาวบ้านไปถามหลวงพ่อท่านก็บอกเพียงแค่ว่าคนพวกนั้นได้มาขอบวชแล้วก็ออกไปปฏิบัติธรรมที่อื่นๆกันหมด ก็เลยไม่มีใครถามไถ่หาความอะไรกันอีก ต่อต่อมาชาวบ้านก็หายตัวไปอีกเรื่อยๆ รวมทั้งพวกพ่อค้าเล่ที่ทิ้งเกวียนและสินค้าไว้ละเกะละกะที่หน้าวัด สินค้าพวกนั้นชาวบ้านก็ได้อาศัยนำไปกินไปใช้ตั้งแต่ช่วงแรกๆ แต่แปลกใจมากกว่ากับการหายตัวไปของคนพวกนั้น ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นที่จู่ๆก็ละทางโลกหนีไปบวชกันหมดได้ วัวควายที่เทียมเกวียนของพ่อค้าพวกนั้นมาก็หายไปจนหมดเกลี้ยงหรืออาจจะหนีเข้าไปอยู่ที่ป่าหลังวัดก็ไม่ทราบได้ แต่มีชาวบ้านหลายคนที่อยากจะได้วัวควายพวกนั้นมาช่วยงานในไร่ในสวนของตนเอง ว่างๆก็เลยพากันเข้าไปเดินตามหาในป่าที่อยู่ด้านหลังวัดร้างนั่น เข้าไปในป่าไม่ลึกมากนัก ก็เริ่มมีกลิ่นเน่าเหม็นสาบสางโชยมาแต่จมูก ยิ่งเดินลึกเข้าไปกลิ่นยิ่งรุนแรงมากขึ้น ชาวบ้านสามคน ที่ตั้งใจจะเข้าไปหาวัวควายพวกนั้นแต่กลับยิ่งแปลกใจกับกลิ่นเน่าเหม็นรุนแรงนั้นมาก เพราะแม้แต่จะเดินเลี่ยงออกไปทางไหนก็ยังคงมีกลิ่นพวกนั้นตามไปอยู่เรื่อยๆ ไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นของตัวอะไรตาย ก็เลยพากันเดินตามหาที่มาของกลิ่น จนเมื่อเข้าไปพบก็ต้องพากันวิ่งหนีสุดชีวิต ออกไปทางไหนก็เจอแต่สิ่งนั้นละเกะละกาไปหมด เพราะว่าสิ่งที่เห็นนั่นมันเป็นเศษซากโครงกระดูกของมนุษย์ ที่เห็นอยู่ในหลายๆจุดกับหลายๆกระโหลก ต้องมีไม่น้อยกว่าสิบลายที่แต่ละชิ้นยังมีร่องรอยของเศษเนื้อที่หลงเหลือติดอยู่ และเน่าเหม็นไปทั่ว นอกจากเศษซากกระดูกของมนุษย์ก็ยังมีเศษซากของวัวควายอีกหลายซาก ที่เน่าเหม็นฟอนเฟะเพราะว่ายังมีเศษเนื้อติดอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งสามหมู่บ้านวิ่งจำเอาแหกปากร้องลั่นไปจนพ้นเขตวัดก็รีบพากันกลับเข้าหมู่บ้านทันที เรื่องราวที่เห็นก็ถูกถ่ายทอดออกไปจนทั่วและวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา หลายคนก็บอกว่าเคยได้ยินเสียงแปลกๆเมื่อครั้งที่พากันเข้าไปปฏิบัติธรรมและนอนอยู่ในวัด ว่าได้ยินเสียงของเสือร้องคำรามดังออกมาจากหลังโบสถ์ในทุกๆคืน คิดว่าหลวงพ่อท่านอาจจะแสดงปาฏิหาริย์หรือไม่ก็อิทธิฤทธิ์ก็เลยไม่มีใครสนใจอะไร แต่ที่ชาวบ้านสามคนไปพบเจอเข้าน่าจะเป็นการกระทำของเสือ ที่คงจะไม่ใช่เสือธรรมดาเป็นแน่ เพราะจากพฤติกรรมของหลวงพ่อในช่วงหลังๆจะชอบเก็บตัวเงียบอยู่แต่ในกุฏิ นานๆจะออกมารับบิณฑบาต เป็นที่น่าแปลกใจสำหรับชาวบ้านมาก อาจจะมีส่วนรู้เห็นอะไรกับเสือและคนที่หายตัวไปจนเหลือแต่โครงกระดูกพวกนั้น หลังจากที่ชาวบ้านสามคนแหกปากร้องลั่นออกมาจากวัด หลวงพ่อรูปนั้นก็ไม่เคยออกมารับบิณฑบาตอีกเลย แต่ว่ายังคงมีพวกพ่อค้าที่ไม่รู้เรื่องยังแวะเวียนกันเข้าไปพักอาศัยและหายตัวไปอีกหลายราย ที่เข้ามาได้ฟังเรื่องราวจากชาวบ้านก็รอดตัวไป แต่กระนั้นแล้วก็ยังไม่มีใครกล้าเข้าไปพิสูจน์ ว่าหลวงพ่อนั้นเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด และไม่มีใครกล้าเข้าไปที่วัดอีกเลยเกือบเกือบจะครึ่งปี จนมีหลวงพ่อรูปเดิม ที่เคยมาปักกลดอยู่เมื่อคราวก่อน ท่านแวะเวียนเข้าไปปักกลดอยู่ใกล้ๆกับวัดร้างเพราะเห็นว่ามีพระจำวัดอยู่ก่อนแล้วจึงไม่เป็นการรบกวน แต่ไม่ได้เลยเข้าไปที่อื่นเพราะว่าได้กำหนดจิตไว้ที่นั่นแล้ว ท่านออกมารับบิณฑบาตในช่วงเช้าชาวบ้านจึงได้รู้ และได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับท่านได้ฟัง ท่านก็ไม่ได้แสดงอาการอะไรให้ชาวบ้านรับรู้ รับบิณฑบาตเรียบร้อยแล้วท่านก็เดินกลับ ฉันอาหารเสร็จท่านก็นั่งวิปัสสนาตามกิจของท่านไม่ได้สนใจอะไร ออกจากสมาธิบ้างในบางช่วงเพื่อทำกิจเล็กๆน้อยๆก็เข้าสมาธิต่อ ตกดึกก็มีเสียงร้องคำรามดังลั่นออกมาจากทางด้านในวัด เสียงนั่นรบกวนจนท่านต้องลืมตาคลายออกจากสมาธิ และเปล่งวาจาออกไปเบาๆว่าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย เสียงนั่นเงียบหายไปพักใหญ่เหมือนจะคำนวณอะไรอยู่ ก่อนจะส่งเสียงร้องคำรามดังขึ้นมาอีกและดังมากยิ่งกว่าเก่า เพราะเหมือนกับว่าจะเดินใกล้เข้ามาทางหลวงพ่อ จนท่านต้องคลายออกจากสมาธิอีกครั้ง แล้วก็เขวี้ยงออกไปด้วยจอกน้ำชา ไปที่เสียงนั่นที่ตรงเข้ามาเสียงดังโพลง เสียงร้องคำรามลั่นนั่นจึงได้หายไป แต่ว่าเสียงเท้ายังคงเดินใกล้เข้ามาไม่หยุด และมาหยุดอยู่ตรงหน้ากฎของหลวงพ่อ ห่างออกไปราวสักห้าวา ท่านลืมตาก่อนจะพูดขึ้นอีกครั้งว่า จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย แต่ผู้ที่มาเยือนกลับแสดงท่าทางโมโหสุดขีด ดวงตาแดงฉาน ร้องคำรามลั่น เหมือนต้องการจะให้หูแตกให้ได้ ตั้งท่าพร้อมกับกระโจนเข้าใส่หลวงพ่อทันที ที่นั่งอยู่อย่างไม่สะทกสะท้าน ร่างของเสือลายพาดกรที่คาดว่าจะเป็นพระรูปนั้นตามที่ชาวบ้านบอกว่าน่าจะเป็นเสือสมิงที่ฆ่าชาวบ้านจนตายและไม่กล้าเข้าวัดกันอีก มันกระโจนเข้ามายังไม่ทันถึงหลวงพ่อเสือสมิงนั่นก็ถูกหางขนาดใหญ่ที่แข็งปานเหล็กฟาดเปรี้ยงจนกระเด็นไป กลิ้งไปตามแรงประทะตัวขดตัวงอด้วยอาการจุกเสียด แล้วก็รีบลุกพรวดขึ้นมาประจันหน้ากับไอ้เข้ยักษ์ ที่ไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหน ทั้งสองกระโจนเข้าใส่กันแบบไม่มีใครยอมใคร เกิดเสียงดังสนั่นลั่นไปถึงในหมู่บ้านราวกับว่าฟ้าผ่า คมเขี้ยวของทั้งสองและหางที่ฟาดไปด้วยแรงมหาศาล เสือสมิงไม่อาจจะต้านทานแรงไอ้เข้ยักษ์ได้นานมากนัก ถูกงับหมุนเป็นลูกข่างจนอ่อนแรงลงในที่สุด ตามมาด้วยแรงฟาดอันมหาศาล ถึงกับกระเด็นไปประทะกับต้นไม้จนหักโค่นลงมาทับซ้ำเข้าไปอีก เสียงกระดูกลั่นกรอบแล้วก็แน่นิ่งไป ไม่มีร่องรอยของบาดแผลใดๆเกิดขึ้น แต่กระดูกกระเดี่ยวนั้นแหลกเหลวอ่อนปวกเปียกไปทั้งล่าง เหลือสภาพที่เห็นเป็นเพียงพระรูปหนึ่งที่นอนมรณภาพเลือดสดๆไหลทะลักออกจากปากและจมูก แม้จะคืนสภาพร่างเป็นคนแต่ว่าทั้งล่างนั้นยังลายไปทั้งตัวไม่ต่างกับเสือลายพาดกรเลยทีเดียว ไอ้เข้ยักษ์นั่นก็กลับกลายไปเป็นจิ้งจกแล้วก็วิ่งหนีขึ้นต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆนั่นไป หลวงพ่อท่านลุกขึ้นมา สวดแผ่เมตตาให้จนจบพิธี แล้วก็เอาจีวรไปคลุมร่างไว้ รุ่งเช้าชาวบ้านก็พากันมาดูตามที่ได้ยินเสียงดังลั่นเมื่อคืน จนมาพบเข้ากับสภาพที่เห็นกันอยู่นั่น หลวงพ่อท่านก็ให้ชาวบ้านช่วยกัน จัดการฌาปนกิจให้กับพระรูปนั้นจนเป็นที่เรียบร้อยดี ท่านก็อยู่ปฏิบัติภาวนาอยู่ที่เดิมจนใกล้เข้าพรรษา จึงได้เข้าไปอยู่ในกุฏิในวัด เพราะว่าท่านได้ปวารณากำหนดจิตปักกลดไว้ตรงนั้นตั้งแต่แรกแล้ว จึงต้องอยู่จนให้ครบ ที่ได้ตั้งจิตเอาไว้ ท่านอยู่จำวัดที่นั่นอีกสองพรรษา คอยสอนสั่งญาติโยมจนเป็นที่เลื่อมใส ก็ลากลับไปที่วัดเดิมของท่าน วัดร้างก็ยังคงเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของชาวบ้าน และแวะเวียนมาปักกฎของพระธุดงค์มาเรื่อยๆ แต่ไม่มีพระรูปไหนอยู่จำวัดได้ตลอดแม้แต่รูปเดียว ยังคงเป็นอยู่แบบนั้นมาเรื่อยๆ